พี่โนดครับพี่โนด พี่โนด พีอู๊คได้ยังพี่ พีอู๊คได้ยังครับ ฮะ พี่โนดครับเมื่อไหร่พีอู๊คได้ครับ
เอาเอาตรงนี้เลยเนี่ยนะ
อ่าพีอู๊คได้ยังพี่
วันนี้ทวงทั้งวันเลยอ่ะ
ลงทั้งวันเลยครับ
บอกเดือนนี้ไง
เดี๋ยวให้ไปเอาบนยอดตึกตรงนู้นนะครับ
เออเอาป่ะ
เนี่ยพีอูแขวนอยู่ไว้ข้างบนนะครับ
แล้วเดี๋ยวไป ไปแขวนข้างบนแล้วปีนขึ้นไปเอาเอาป่ะ
พีอู๊คได้ยังพี่
ได้ได้เดือนนี้ครับได้เดือนนี้
พี่โนดครับ
ครับ
พีอู๊คได้เมื่อไหร่ครับพี่
อ้าวโหมาอีกแล้วเขากำลังดูวิวอยู่ มาทวงทวงอะไรตอนนี้ เฮ้ยใครเอาอัสดาไปเก็บดิ ฮู้
พี่ครับ
ครับ
พีอู๊คได้เมื่อไหร่พี่
เฮ้ยทำงานอยู่
Apple Show วันนี้จะมาแข่งกับเชฟหมีนะคะ วันนี้ทำอาหาร
เป็นเชฟเชฟเชฟแมว
อันนี้ชื่อว่า
ลืม จิ้นเมน
จินมิน เย
จิ้นแปลว่า
้
นี่คือ
คำภาษาเหนือนะครับจิ้นแปลว่าเนื้อมีดมันไม่ค่อยมี
ความเพี้ยนของ Apple Show นะครับ ผมเอาเบื้องหลังมาให้ดูครับ
It means จินมิน เย้
อ่าพี่โนด
ครับ
พีอุ๊กเมื่อไหร่ได้พี่
กลัวแล้ว พอเลยกลับบ้านเลยดีกว่ากลับบ้านเลิกเลิก
再见。
พี่โนดครับพีอุ๊กเมื่อไหร่ได้พี่ ชอบเมื่อไหร่พีอุ๊กได้พี่
ดูเหอะดูเหอะเต้นให้ดู
พี่โนด พีอุ๊กได้ยังพี่ วิกฤตแล้วครับ ตอนนี้มาที่สนามบิน shanghai แล้ว
ไม่มีปัญหาหรอก
เกิด
เดี๋ยวรออยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ตกเครื่องบินกันครับ ไม่รู้เราจะกลับได้หรือเปล่า ดูหน้านะครับ คุณเปิ้ลหน้านี้เราไม่ค่อยเห็น ตกเครื่องบินแล้วครับ ดูหน้าครับ
ทวงอุกยังไง
ที่
งานนี้ได้อุ๊กชาติหน้าแน่
ตกเครื่องบินครับทำยังไงดี
พี่ค่ะ
เราจะทำยังไงกันดี ในเมื่อเคาน์เตอร์ปิดไปแล้วครับ
นอนนี่ค่ะ
อ่านอน นอนเลยครับ ลงไปเลยครับ ลงไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ป้าฉิวเฉ่งแถวนี้
ปาชิวเจ
เรียบร้อย เราจะกลับได้หรือเปล่า หรือว่าคุณจะมาเจอกล้องนี้ หลังจากที่พวกเราไม่อยู่แล้ว เหลือแต่กล้องเอาไว้ เราจะรู้กัน พี่โนดครับ ผมมาทวงพีอูของผม เมื่อไหร่ผมจะได้พีอูก็ที
อะไร